บริษัท Kumwell Corporation จำกัด มหาชน มุ่งมั่นตั้งใจในการดำเนินกิจการเพื่อความมั่นคงยั่งยืนในทุกด้าน ทั้งมิติเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม โดยมีพันธสัญญาหลักด้านความยั่งยืนคือ Creating Shared Value การส่งมอบความปลอดภัยสู่สังคม อีกทั้งสอดคล้องกับหลักการดำเนินงานเพื่อการพัฒนาองค์กรอย่างยั่งยืน และเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนของสหประชาชาติ รวมถึงข้อกฎหมายต่างๆที่เกี่ยวข้อง บริษัทมีความใส่ใจพัฒนาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของระบบการจัดการทรัพยากรน้ำในกระบวนการผลิตด้วยหลักการ สาม อาร์ Reduce Reuse Recycle ภายใต้เกณฑ์มาตรฐานควบคุมการระบายน้ำทิ้งของโรงงาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ กระทรวงอุตสาหกรรม โดยโรงงานสาขาไทรใหญ่จังหวัดนนทบุรี มีการนำเทคโนโลยีระบบบำบัดน้ำเสียแบบ Mechanical Vapor Recompression สำหรับกระบวนการผลิตแท่งหลักดิน ลงทุนงบประมาณกว่า สิบ ล้านบาท ซึ่งมีความสามารถในการบำบัดน้ำมากกว่า สิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวัน โดยน้ำที่ได้จากการบำบัดสามารถนำกลับมาใช้ในกระบวนการผลิตได้ เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้ทรัพยากรน้ำที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุด และไม่มีการปล่อยน้ำเสียออกสู่ภายนอก ซึ่งช่วยลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและชุมชน Kumwell ส่งมอบความปลอดภัยเพื่อสังคมที่น่าอยู่อย่างยั่งยืน